Fan meeting ของตัวเองที่ผ่านมาเลยค่ะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ <laughs> ก็สนุกสนานครับผมปีที่แล้วเราจัดเพราะว่ามันแบบเลขสวย6666เนาะแต่ว่าปีเนี้ยเรารู้สึกว่าเออปีที่แล้วมันก็สนุกดีเราก็เลยอยากจะจัดอีกแต่อาจจะสเกลเล็กลงมาหน่อยแล้วก็จำนวนคนก็อาจจะน้อยน้อยลงแต่ว่าคือพอจำนวนน้อยลงปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่าเออก็ควบคุมอะไรได้มากขึ้นแล้วเราก็มีประสบการณ์จากปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องเกมเรื่องอะไรเราก็จะพยายามคิดเกมใหม่ๆขึ้นมาครับผม
อ่า
ใช่จริงๆก็ไม่เกมใหม่หรอกครับเราก็ไปหาตาม TikTok ตาม YouTube อะไรอย่างเงี้ย
อ่าพอสเกลมันน้อยลงแล้วแฟนๆคนที่ไม่ได้มาเขาไม่น้อยใจหรออะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเฮ้ยทำไมมันเล็กลงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาบ่นไหมบ่นไหม
<laughs> ก็อาจจะมีบ้างครับแต่ว่าเหมือนแต่ส่วนใหญ่เขาก็เข้าใจนะเพราะว่าเขา คือเขาเข้าใจแหละเพราะว่าด้วยสถานที่ด้วยเวลาที่เราเตรียมพร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้ต้องจำกัดคนด้วยครับ
อ่า เออจริงๆมันมีบรรยากาศหรือ moment อะไรที่ประทับใจเกิดขึ้นในงานครั้งนี้ไหมคะเพราะเป็นครั้งที่3แล้ว
โอ้ก็เต็มไปหมดเลยครับเนื่องจากว่าเกมเราเปลี่ยนใหม่จากปีที่แล้วด้วยเนาะการที่เราได้เล่นเกมใหม่ๆกับแฟนคลับอะครับเราก็จะ happy ทุกครั้งครับผมแล้วก็มีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆ
อ่า อ่า
จาก guest พิเศษ
อ่าแล้วที่เป็นเซอร์ไพรส์หลายคนก็จับตาเลยก็คือเป็นพี่แอฟกับน้องปีใหม่อันนั้นเรารู้ล่วงหน้าไหมคะหรือเขามาเซอร์ไพรส์
อ่ะ คือถ้าพี่เขาอะครับเราจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดพี่เขาสะดวกถ้าเกิดเขาเสร็จงานทันเขาก็จะมาร่วมแสดงความยินดีแต่ที่เซอร์ไพรส์คือน้องปีเราไม่ได้คิดว่าน้องปีจะมาด้วยแล้ว
อ่า
ตอนที่น้องปีเขาเล่นฮาร์ป
อ่า
เพลง Happy Birthday นี่ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะผมก็ไม่รู้มาก่อนแล้วทั้งสองคนก็ปิดปิดเงียบเลยไม่บอกผมก่อนเลยแล้วเหมือนกับพี่แอฟเขาก็บอกว่าเนี่ยน้องปีเขาอยากเล่นให้เองเลยนะเนี่ยไม่ได้ไปบอกอะไรเลยนะอะไรเงี้ยซึ่งผมก็รู้สึกเออขอบคุณมากๆครับ
อ่าฮะ ก็เหมือนกับมาเป็นทั้งเซอร์ไพรส์ในงาน fan meet แล้วก็เป็นของขวัญวันเกิดให้เราด้วยอย่างนั้นไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วมีเค้กด้วย
แล้วเป็นยังไงตอนนั้นพอถามเขาไหมคะฝึกนานไหมหรืออะไรนานไหมเขามาแสดงให้เรา
อ๋อจริงๆอ่ะคือเรามีอัปเดตกันเรื่อยๆอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นผมก็จะพอรู้ประมาณนึงอยู่แล้วแหละว่าน้องปีเขาเริ่มเรียนฮาร์ป
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่า พี่แอฟเขาจะเล่าให้ฟังว่าครูสอนฮาร์ปอะตกใจว่าน้องปีทำไมเป็นเร็วจังอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือมีพรสวรรค์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อก็เหมือนได้มาโชว์ grand ของเขาในงานเราอย่างนี้หรือเปล่า
<laughs> เอาจริงๆเหมือนจะไม่ใช่งานแรกครับแต่ว่าน่าจะเป็นเหมือนกับแต่ผมอะเพิ่งเคยเห็นน้องปีเล่นครั้งแรกครับผม
อ่าฮะ อ่า
แล้วน้องปีพูดอะไรกับเราบ้างคะ
น้องปีเขาก็เขินครับเขาก็พูดแค่ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง <laughs> แค่นี้แค่นี้ครับผม
แล้วอย่างพี่แอฟเองล่ะคะเป็นยังไงบ้างพอเขาได้มาจอยในงาน fan meet ของเราอย่างเงี้ย
ครับก็จริงๆปีเนี้ยพอมันเล็กเล็กลงเนาะเราก็เลย <coughs> เราก็เลยไม่ได้มีเตรียมเกมให้ที่จะเล่นด้วยกันแต่เหมือนกับพี่เขาก็จะมานั่งนั่งดูเราเฉยๆครับผมคือพี่เขาบอกว่าอยากมาฟังร้องเพลง
อ่า อ่า
ครับผม
ซึ่งเราก็เตรียมเพลงมาเป็นที่มีความหมายอีกแล้ว ตั้งใจจะเป็นช็อตนั้นเลยไหมคะจะยื่นไมค์ให้พี่แอฟพี่แอฟก็ไม่ร้องอีกแล้ว
เราก็อยากให้พี่เขาลองนะแต่ว่า <laughs> ไม่สำเร็จนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูโอกาสหน้าครับ
อ่าก็ถือว่าเป็น moment ดีๆที่เกิดขึ้นในงานอะไรอย่าง
ใช่ครับ
นี้อ่าฮะ
ใช่
เราอยากแกล้งเขาด้วยหรือเปล่าคะ
อะไรนะฮะ
อยากแกล้งเขาด้วยหรือเปล่าคะ
อยากแกล้งเขาไหมก็นิดหน่อยครับผมจริงๆก็ อยากถามเจ้าตัวเองเลยเหมือนกันครับผม
แล้วปกติอย่างพี่แอฟเองเขาถ้าเกิดเขาไม่ร้องในที่สาธารณะอย่างเงี้ยแล้วปกติเขาเคยร้องเพลงให้เราฟังไหมเวลาแบบมา
ไม่ อ๋อ
ไม่มีเหรอ
มีฮึมฮึมฮามบ้างเวลาเราขับรถแล้วเขาก็จะแอบฮึมฮามออกมาแล้วเราก็ต้องทำเป็นไม่ได้ยินเพราะถ้าเกิดเราแบบ
อ่า
หืมปุ๊บหยุดเลยหยุดทันทีแต่ถ้าเกิดเราแบบทำเป็นไม่ได้ยินเราก็จะได้ยินเขาพี่เขาฮึมฮามไปจนจบเพลง
เอะอะขึ้นมาเนี่ย อ๋อ ฟัง เออเป็นเพราะอะไรเขาเป็นคนไม่มั่นใจในการร้องเพลงหรือว่ายังไง
ครับผม ใช่ใช่ครับใช่
เราก็ต้องช่วยบิ้วนะเพราะตัวเราเองก็ร้องเพลงดีอยู่อะไรอย่างนี้
อ่า ขอบคุณครับ
แต่จริงเราเคยขอให้พี่แอฟร้องเพลงให้ฟังไหมคะ
<laughs> โอ้บ่อยเลยยังไม่สำเร็จเลยครับผมยังไม่สำเร็จเลย
น่าจะลองขอเป็นของขวัญวันเกิดดูนะ ให้เขาร้องให้ฟัง
เออน่าสนใจครับผมแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับปีนี้อาจจะไม่ทันแล้วแต่ว่าปลายปี ผมไม่แน่ใจนะว่าปีนี้จะได้ไปกินข้าวกับคุณแป้งอีกไหมแต่ว่าปีที่แล้ว พี่แอฟเขาสัญญากับผมไปแล้วว่าถ้าปีหน้ามีกินข้าวกับคุณแป้งอีกเดี๋ยวเขาจะร้อง
ร้องเพลง Happy Birthday หรอหรือว่าอะไร
ใช่ ไม่ใช่เหมือนกับว่าเหมือนกับเป็นการสัญญาไปแล้วนะครับมีสักขีพยานครับผม
อ๋ออ่าฮะ อ่า
ต้องรอปีหน้าเนาะ
ปลายปีเนี้ยฮะถ้าได้ไปนะครับถ้าได้ไป
อ่าอ่ะแล้วหลังวันเกิดเราพี่แอฟก็ให้อะไรเป็นของขวัญไหมคะ
อ่ามีครับมี
บอกได้ไหมนนท์
อย่าไม่เอา
ทำไมมันเป็นความลับขนาดนั้นล่ะ
<laughs> อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าครับเราก็อยากเก็บไว้ ให้เรารู้คนเดียวครับผม
อ่า อ่าแต่ถือว่าแบบถูกใจ
ถูกใจแน่นอนครับ
อีก moment หนึ่งที่หลายคนชื่นชอบมากที่เขาไปทานข้าววันเกิดคุณแม่นนท์บ้างหรือก่อนหน้านั้นอ่ะ
อ๋อครับครับครับ
แล้วหลายคนรู้สึกอุ้ยเหมือนเนียนเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วอะไรอย่างนี้
อ่าครับผมก็ธรรมชาติธรรมชาติแหละครับคือเหมือนกับว่าคือทางผมก็ไปกินข้าววันเกิดกับทางครอบครัวพี่เขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ผมก็เลยเชิญพี่เขามันเป็นเหมือนกับไปไปมาๆกันมากกว่าครับไม่ได้ซีเรียสอะไร
อ่า จริงๆแล้วมีโอกาสได้เจอกันแบบนี้บ่อยไหมคะเพราะดูพี่เขาคุ้นเคยกับบ้านเราพอสมควร
อ่าก็จริงๆไม่ได้เจอกันบ่อยขนาดนะครับแต่ผมว่าตัวพอพี่เขาเป็นคนที่เข้ากับทุกคนได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรครับผมอืม
เป็นยังไงบ้างคะพอเห็นภาพแล้วหลายคนไปแซวกันนนท์เองเขินไหมหรือว่าพี่แอฟเขินกว่าหรือยังไง
ผมไม่เขินแล้วครับผม happy มากนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่า แน่นอนแหละคือคนที่เรา อยากมีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยแล้วเขาเข้ากับครอบครัวเราได้มันเหมือนมันเป็นของขวัญที่ดีมากๆอยู่แล้วครับ
พอเห็นภาพแบบนี้คนก็รู้สึกว่ายิ่งกว่าไฟเขียวแล้วมันไฟเขียวเขียวอย่างนี้หรือเปล่า
ครับผมก็เขียวครับเขียวครับ
เออ
มันอาจจะยังมีอีกเรื่องอีกไม่กี่เรื่องเท่านั้นที่ผมยังไม่ได้ปรึกษาใครก็คือ
อ่า
มาแสดง
มาครับ
อ่า เอ๊ะจะมาไหมนะ
<laughs>
รู้สึก
เดี๋ยว
ชวนเขาไปแล้วใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวดูฮะว่าสะดวกไหม สะดวกไหม <laughs>
มาตรงนี้ไหมคะ เดี๋ยวพี่แอฟเดินมาอุ้ยเซอร์ไพรส์ค่ะคุณผู้ชม เขินไหมคะนนท์เขินไหมคะ
อ่านิดนึงครับผมงานคู่งานแรกครับ
แหม
<laughs> งานคู่แบบอีเวนต์งานแรก
ตายแล้ว งานคู่งานแล้วแล้วก็มางาน grand ร้านเรา
ครับผม
จะ grand อย่างอื่นด้วยเลยไหมคะ
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวรอก่อนเลยกันนะ